ว่าแม่คุณเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจี ที่แม่มะพร้าวเนื้อตันน้องเอ๋ยมามันเอาพี่ตอนสามสิบ โอ้ยแม่แก้มสองหยิบ สามสิบดูสิ ยังสวย ขอบคุณครับ
กราบขอบคุณท่านนะคะมางานวันเกิดกันเยอะมากเลย <laughs> คือไม่ไม่รู้เรื่องมาก่อนแต่ก็กราบขอบคุณเจ้านายแล้วก็พี่น้องทุกท่านค่ะว่า กรุณาเมตตาให้กับโฉมฉายว่า ตอนเข้ามาอยู่ที่กรมเนี่ยนะคะคุณครูบอกว่าให้อยู่เป็นคนหลวง แล้วก็หลวงจะปกป้องคุ้มครองเราวันนี้หลวงยังปกป้องคุ้มครองโฉมฉายอรุณฉานมาตลอดจนเลยเกษียณและหลวงก็ยังปกป้องอยู่เพราะฉะนั้นในชีวิตจิตใจของโฉมฉายก็คือ กรมประชาสัมพันธ์นะคะก็มีอะไรก็เกี่ยวกับกรมประชาสัมพันธ์ขอกรุณาท่านเต็มที่กันนะคะเต็มร้อยค่ะและก็งานดนตรีในสวนเนี่ยเป็นงานสำคัญ ที่กรมประชาสัมพันธ์ตั้งใจ ทำให้กับแฟนเพลงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆจะสังเกตว่าในงานจะมีแต่การมาฝากกัน คนนี้มีข้าวหลามคนนี้มีแจงลองคนนี้มีน้ำสมุนไพร มาแจกกันไม่มีการซื้อขายนะคะเป็นน้ำใจที่ดีงาม ค่ะ คืองี้ค่ะ